โอเค เจอแล้วบ้านพี่ฝน กดออดหน่อยดีกว่า พี่ฝน
ฮะฮะฮะ
ได้ยินไหมเนี่ย
อะไรอะเสียงอะไรอะตึ้งดึงตึ้งดึง
พี่ฝน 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 พี่ฝน
อะไร เดี๋ยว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 ใครเอ้าพี่เอกเหรอ
เออเปิดประตูหน่อย
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอเค
เข้ามามีอะไรอ่ะมีอะไร
เออ พี่เอกมีเรื่อง เดี๋ยวก่อน หิวน้ำ มีน้ำกินไหมเนี่ย
หิวน้ำเหรอจะไปกินน้ำเหรอในครัว
โอ้มีน้ำกินไหมเนี่ย ในในครัวมีอะไรกินบ้างเนี่ย
เออมีมีนี่เปิดตู้เย็นดูเอา
โอเค โอเค เรื่องนั้นว่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ พี่เอกมีอันนี้มาให้แตนแตนแตน
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตั๋วเครื่องบิน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ไปไหนอ่ะ
พี่เอกอะได้รับตั๋วเครื่องบินส่งมาจากญาติเลยที่อยู่เจแปน
จริงเหรอ
เออ
เอ้าเราจะไปเมื่อไหร่อ่ะ
ก็คุณยายบอกว่าให้ไปด่วนที่สุดเลย ส่งตั๋วเครื่องบินมาบอกว่าที่นี่มีเรื่อง
เรื่องอะไรอ่ะพี่เอกเราจะไปคนเดียวเหรอ
เฮ้ย เขาส่งมาให้ต้องหลายใบ แต่ปัญหาคือตอนเนี้ยทั้งพ่อทั้งแม่พี่เอกก็ไม่มีใครว่างเลย เหลือพี่เอกคนเดียวอะดิ
อ้าวงั้นก็สวยดิพี่ฝนไปด้วยดิ
อ้าว เออ โอเค <laughs> ก็ไปด้วยกันละกันนะ
<laughs>
ยังไงก็มี่ค่าเครื่องบินแล้ว
เย
เดี๋ยวไปถึงนู่นก็ไปพักบ้านคุณยาย ก็คงสบายดีอะ
เย่ว่าแต่มีตั๋วเที่ยวไปและเที่ยวกลับมีหรือเปล่า
มีอันนี้มันตั๋วไปกลับ
เออค่อยโล่งใจหน่อยเอาอย่างนี้งั้นเราไปเที่ยวกันดีกว่าไปบ้านคุณยายนะ
โอเค เดี๋ยวพี่เอกไปชวนอีก สองสาม คนดีกว่า เพราะมันมีต้องห้าใบเนี่ย
เย่ได้เลยไปกัน
โอเค เย้ นี่ทุกคนเดินกันดีๆนะ จะบอกให้ตรงนี้มันมืดมากเลย
ใช่แล้วล่ะดูเหมือนว่าที่ที่พี่เอกพามาเนี่ยมันใช่ญี่ปุ่นจริงๆหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ ก็คุณยายของพี่เอกที่เป็นญาติกันห่างๆที่ญี่ปุ่นน่ะ เขาส่งตั๋วมาให้นี่ไง
แต่ว่ามันทะแม่งทะแม่งนะแต่ยังไงมาแล้วก็ต้องรีบเข้าไปแล้วล่ะ
โอเค เราทดลองเข้าไปดูกันละกัน พี่ฝนนำหน้าดิ
เฮ้ยดูก่อนพี่เอกพี่ฝนเจออะไรบางอย่าง
ไหนอะ
น่ะเหมือนกับว่ามันเป็นสะพานน่ะ
ตรงเนี้ยเหรอ เฮ้ย มีป้ายอะไรด้วยอะ
มันมีป้ายอะไรบอกก็ไม่รู้อะ
แต่เราไปไม่ได้อะดิ น่าจะห้ามไปถ้า
เอาไงดีอะ
พี่ฝนตรงนี้มีอะไรไม่รู้
มันมีอะไรหรอ
นี่นี่นี่มาดูดิ
เฮ้ยมันมีศาลเจ้าอ่ะพี่เอก
เอ๊ะ หรือจะเป็นบ้านคุณยายของพี่เอกนะ
เอาแล้วบ้านคุณยายทำไมจำไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้ โห พี่เอกมาตอนเกิดใหม่ๆนู่นเนี่ย
เดี๋ยวนะพี่เอกเฮ้ย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มัน มันมันมัน พูดพูดไม่ออกเลยอะปากแข็ง มันเกิดอะไรขึ้นอะ
อืม
เหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องเราอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค พี่เอกเปิดประตูแล้ว เอ้ย ใช่ น่าจะใช่แหละ นี่ไง
เปิดประตูแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยเข้ากันไปตอนไหนเนี่ยรอเดี๋ยว
ใช่ นี่พี่ฝนมาดูดิ เนี่ยต้องเป็นบ้านคุณยายแน่เลย มีเสื่อ
เฮ้ย
แล้วก็มีที่นั่งด้วย แล้วก็มีชาด้วยไง ทำไมมืดจังเลยอะ
โอ้ มันมืดมากเลยอ่ะเราจะต้องหา หาไฟเปิดนะ
อืมพี่เอกเปิดประตูข้างหลังให้แล้วนี่ไงเป็นครัวนี่ไงเห็นป่ะ พี่ฝนมาดูดิ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยคุณยายพี่เอกไม่อยู่อ่ะ
เอ้าลูกหายไปไหนอะแล้วตอนนี้เรามากลางคืนซะด้วยพี่เอกไม่โทรบอกคุณยายหรอ
คุณยายไม่มีโทรศัพท์
แย่แล้วสิ
เออเขาส่งจดหมายมาจากต่างประเทศแล้วก็บอกว่าให้มาหาหน่อย
พี่เอกพี่ฝนเจออะไรบางอย่าง
ไหน
นี่รูปคุณยายหรือเปล่า
น่าจะใช่รูปคุณยายตอนสาวๆนะเดี๋ยวพี่เอกเอียงกลับให้เหมือนเดิมก่อนอ้าว
นี่ไง
ทำไมมีกุญแจอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
พี่เอก เมื่อกี้พี่ฝนเปิดรูปคุณยายอ่ะเราเจอกุญแจดูสิ
เออมีกุญแจด้วยอ่ะ
กุญแจดอกใหญ่มากเลยอ่ะ
ว่าแต่ว่าเราเอากุญแจไว้ทำอะไรกันนะ
เดี๋ยวนะตรงนี้มีประตู เฮ้ยเราสามารถเปิดประตูตรงนี้ได้
มันเป็นประตูออกไปข้างๆเฉยๆอ่ะ
อันล็อกประตูเรียบร้อยแล้วอะไรพี่เอกเจออะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
คนอื่นเจอเปล่า
เจออะไรหรอ
เจอเหมือนกันใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไรไม่รู้แดงๆเป็นผู้หญิงผมยาว
ตกลง ตกลงว่าคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เอาแล้วคุณยายพี่เอกไปไหนเนี่ย
พี่เอกข้างหลังมีเหมือนกับว่า เป็นห้องอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะตรงนี้มันเป็นเขาวงกตแน่นอนเลยอ่ะ
ห้องน้ำหรือเปล่า
เดี๋ยวเข้ามาดูก่อนพี่เอกอยู่ไหนอะเนี่ย
อยู่ข้างหลังนี่ไง
เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อะไรอ่ะ ทำไมมันแดงๆอ่ะ
มันเป็นทางตันน่ะ มันจะต้องเป็นแบบ ให้เราตามหาอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนเลยอ่ะ
เรียกว่าเป็นห้องน้ำนี่แหละเปล่าไม่ใช่อะเนาะ
เดี๋ยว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  ทางนี้โอ้ยนี่ไง
ไหนอ่ะ
โอ้ยตกใจพี่เอกนี่คุณยายพี่เออพี่เออเออ
พี่เอกเห็นอะไรแวบ
คุณยายพี่เอกหรือเปล่า
ๆเฮ้ยแล้วยายพี่เอกเขาจะมาวิ่งอะไรข้างนอกมืดๆอย่างนี้ล่ะ
ไปไหนแล้ววะ
โอ้เอ้ยตรงนี้มีห้องอะไรไม่รู้
ห้องอะไร
ตกใจหมดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเมื่อกี้ผ่านมา
พี่ฝนเข้าไปดูดิ เฮ้ยพี่เอกเห็น
เนี่ยอะไรอ่ะ มันเป็นห้องว่างเปล่านะพี่เอก
มันตรงเนี้ยมันเอาน่าจะเอาไว้แบบทำอะไรบางอย่างมีโต๊ะด้วยนะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะเพื่อนบอกว่าอสูรไม่ใช่อสูรน่าจะเป็นคุณยายพี่เอกหรือเปล่า
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะมันมีอีกฝั่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้เข้าไปอ่ะ ฝั่งนี้ไงเนี่ยเพื่อนยืนคอยอยู่ตรงเนี้ย
ไปลองดูหน่อยดิมีอะไรไหมอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
นี่อะไรอ่ะ
ประตูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่ามันเปิดไม่ได้อะดิ ทำไงอ่ะ
อืมลองย้อนกลับไปดูในบ้านดีกว่าพี่เอกว่าคุณยายไม่น่าออกมาหรอก
มันมืดมากเลยนะ
ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกพี่ฝน โอ้ แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ ก็รูปภาพธรรมดา
มันเป็นรูปภาพไง
อันนี้ก็เดี๋ยวพี่เอกสำรวจดูในห้องก่อนนะ ของก็ยังวางอยู่ปกตินะ เขาก็ไม่น่าไปไหนได้นะ เนี่ย ก็มีเป็นชุดนอนเครื่องนอนที่นั่ง มีหมดทุกอย่างอ่ะ ไม่ ไม่น่าจะไปไหนได้นะเนี่ย คุณยายพี่เอกอ่ะ พี่ฝนไปดูข้างนอกกันดีกว่าไป
นี่ไงพี่ฝนกำลังออกมาดูข้างนอก ทางนี้เป็นทางเข้าบ้านใช่ไหม
อืม
อุ้ยตรงนี้มันมีเหมือนกับ เป็นลำธารน่ะ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่บล็อกอะไรอ่ะทำไมมันลอยได้ก็ไม่รู้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นบล็อกเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนเจออีกทางนึงแล้ว
ก็จำได้ว่า เอ้ย อ๋อ ต้นไม้ตกใจ
เอ้ามาไม่ได้อ่ะศาลเจ้าตรงนี้ไปไม่ได้
มันเป็นเขตรอยต่อนะ ระหว่างบ้านคุณยายกับ ทางเข้าไปอีกหมู่บ้านนึงอ่ะ แล้วคุณยายพี่เอกหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวกำลังออกตามหา น่าจะต้องมีบางอย่างที่เราแบบไขปริศนาไม่ออกอ่ะ
อืม แต่ว่าประตูที่เหลืออีกหนึ่งบานคืออะไรเนี่ย
ใช่อะสิเราจะต้องไขประตูบานนั้นแหละ
แล้วกุญแจอันเมื่อกี้ไปใช้ได้ไหม อ้าวกุญแจหายไปไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงกุญแจ เดี๋ยวพี่ฝนเอากุญแจอันนี้ไปลองไขดูดีกว่า
น่าสนใจนะ พี่เอกเอาไปอีกอันหนึ่งเผื่อ
ไขไม่ได้อะพี่เอก
ไม่ได้หรอ
ใช่ไขไม่ได้อ่ะ
แล้วประตูที่อยู่ข้างหลังห้องแดงๆเนี่ย
ก็จะลองดูนี่ไง
อ้าวพี่ฝนไปแล้วเหรอ
ใช่พี่ฝนกำลังมาแล้ว
ไปไวแท้
ไขไม่ได้เหมือนกันน่ะ
อันนี้คืออะไรแดงๆเนี่ย เหมือนลิ้น
มันจะต้องมีอะไรที่มันแบบซ่อนเอาไว้แน่นอนเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ไหม
น่าจะต้องแบบตามหาในห้องนี้แหละ
ห้องนี้เหรอ
เฮ้ยพี่พี่ฝนเจออะไรไม่รู้อ่ะ
เจออะไรอ่ะ
สามารถคลิกได้นะแต่ว่ามันไม่มีอะไรออกมา
ให้ทำอะไรอ่ะ มันก็แค่จุดไฟเฉยๆอะนะ ลองไปข้างนอกดีกว่า แล้วไอ้ตรงเนี้ยที่มันตันๆเนี่ยเอาไว้ทำอะไรได้เนี่ย
นี่ไงประตูแดงๆเนี่ยไปทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ พี่เอกบ้านพี่เอกนะทำไมไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
พี่ฝน
ฮะ
พี่ฝนมาประตูที่สองเร็ว
ประตูที่สอง
อันเนี้ยมันตันอยู่ใช่ป่ะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่เร็วนี่เร็ว ประตูที่สองไง ไม่ใช่ประตูที่เข้าไปแล้วเจอลิ้นแดงๆนะประตูเนี้ย
เห็นแล้ว
เนี่ยมันเข้าไปแล้วมันแดงๆมันแดงๆอ่ะ
เอ้ามันเข้ามาได้เหรอ
แล้วก็มาโผล่ตรงนี้อ่ะพี่ฝน
เอ้าสรุปว่ามันเข้ามาได้เหรอ
ใช่เพื่อนหายไปหนึ่งคน
เอ้าแล้วเพื่อนไปไหนอะ
อ้าว
เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนมาหลายคนนี่นาพี่ฝนเพิ่งจะสังเกตเห็นว่าเพื่อนหายไปสองคนแล้วเนี่ย
อ้าว ไปหมดแล้วเราทำไง
เอาไงดีอะ
เราเราข้ามมาตรงนี้กันดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เป็นลำธาร นี่ไง
โอ้นี่ไงเฮ้ยพี่เอก ตกลงนี่บ้านคุณยายพี่เอกเขามี มีทางข้ามผ่านประตูมิติด้วยเหรอ
เรียกว่าเป็นประตูลับมากกว่านะเนี่ย
เฮ้ย
นี่มาโผล่ตรงไหนไม่รู้เป็นหลังบ้านใครไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่ใช่บ้านยายพี่เอกแล้วเนี่ยบ้านข้างหน้าเราจะเข้าไปดีไหมเนี่ย
แล้วมันใช่บ้านคุณยายของพี่เอกหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยพี่เอก เมื่อกี้ เมื่อกี้ใช่ใช่ใช่คุณยายพี่เอกเปล่า
ไหนอะ
เมื่อกี้
ไหนคุณยายพี่เอก
ที่วิ่งวิ่งอยู่เมื่อกี้ วิ่งไปไหนแล้ววะ
ไหน เฮ้ยพี่เอกเห็นเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มเดี๋ยวพี่เอกวิ่งไปดูก่อนนะ
วิ่งไปไหนแล้ววะ
นี่ไงนี่ไงมีเงาดำๆตะคุ่มตะคุ่มนั่นน่ะ
ไหนอะ
อยู่ตรงนู้นน่ะไปดูดิใช่คุณยายเปล่า
โอ้นั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดิไปดูดิ
คุณยายพี่เอกต้องอยู่แถวนี้แหละ
ตกลงคุณยายพี่เอกแน่ใจนะ
อาจจะเป็นบ้านข้างเคียงแล้วแกเดินมาก็ได้
เดินมาเหรอไปไหนแล้ววะ
ทำไมเดินเร็วแท้ปกติยายพี่เอกเดินช้าช้า
เออ ไม่ค่อยมั่นใจแล้วสิ
อันนี้คืออะไรอ่ะพี่เอกเปิดได้ไหม
ไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยอะ
เข้าไปอันนี้หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเข้ามาแล้วเฮ้ยเราเจออะไรอะ
อะไรอ่ะนกเพนกวินเหรอ
ไม่ใช่เป็นภาพวาดอะไรสักอย่าง
เดี๋ยว
นี่ไง ภาพวาดเหมือนกับคุณยายบ้านพี่เอกเลยอะ
เอ้า แล้วไหนคุณยายบอกว่าคุณยายมีบ้านหลังเดียว
ทำไมมีภาพวาดเหมือนกันน่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่รู้ดิ
ข้างนอกมีอะไรไหมเนี่ย
ดูนะ
อืมเสียงวังเวงมาก
ทำไมบ้านบ้าน พวกนี้ทำไมเขาไม่เปิดไฟอ่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้เขาอาจจะประหยัดไฟอยู่ก็ได้เฮ้ยตรงนี้
เฮ้ยประตูนี้เปิดได้พี่เอก
ตรงนี้เขามีไฟอยู่ด้วยอ่ะ ตูไหนเปิดได้เนี่ย
เฮ้ย มีภาพวาดเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ้าวพี่ฝนหาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย พี่เอก
พี่ฝน พี่ฝนอยู่ไหน
ภาพวาดพวกนี้
เฮ้ย
มันเป็นปีศาจอ่ะ
พี่ฝนหาย
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
พี่เอกก็อยู่ตรงประตูทางออกนี่แหละ
อยู่นี่ไงเฮ้ยโอ้ยพี่ฝนเจออะไรโอ้โหฝั่งนู้นมันมีตัวอะไรวิ่งผ่านไปก็ไม่รู้
ไหนภาพวาดอะไร
ข้างในนี่ไง
อันนี้ เอ๊ะ
เห็นไหมล่ะบอกแล้วมันเป็นภาพวาดปีศาจ
ทำไมเดี๋ยวพี่เอกปิดไฟก่อนสว่างจัด
ภาพวาดผู้หญิงอะ
เออเป็นผู้หญิงกำลังหยิบ ข้าวปั้น
ขนมโก
ขนมโกอะไรข้าวปั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ฝนเจออะไรเฮ้ยเจอเซฟ
มีตู้เซฟด้วยเหรอ
เออมีตู้เซฟอะ
เปิดเซฟก่อนเปิดเซฟ unlock เซฟปึ้ง
ล็อกเซฟก่อนแป๊บนึง
เอามีรหัสอ่ะพี่ฝน
เอามีรหัสเอ้ยพี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนเหมือนกับว่าเราเห็นอะไรบางอย่างนะที่แบบ ที่ตามผนังอะ
มีรหัสด้วยเหรอ
เออมีรหัสอะ แต่ว่าพี่ฝนจำไม่ได้อะดิ
ใช่เหรอ
มันเป็นภาษาจีนนั่นแหละ ภาษาญี่ปุ่น
ภาษาญี่ปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
นี่กำลังกำลังหา มีเพื่อนถามว่าเราอยู่ไหนเอาตกลงว่าเพื่อนหลงกับเราเหรอ
น่าจะใช่นะ
แย่แล้วสิ เราต้องตาม
เอาเป็นไรอ่ะ พี่ฝนหาย
พี่เอก ตกลงว่า นั่นคุณยายหรือว่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้เอายายยายครับฮัลโหลเอาคุณยายพี่เอกหาย เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่เลยไปไหนแล้ว
เฮ้ย โอ้โอ้นี่ไงเอาอีกแล้วโอ้ยโอ้ my god โอ้ my god เอาเกลือเอาเกลือ
คุณยายครับเอ้ยไม่ใช่แล้วเอ้ย
เอาเกลือ โอ้อะไรอะพี่เอก สรุปว่ามันคือตัวอะไร
ยาย ยายพี่เอกไม่สาวขนาดนี้
ตัวอะไร
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหนั่นไง นั่นไง
อยู่ไหนอ่ะ
กำลังไล่ลำอยู่ตรงนั้นอะ
ไม่ดีนะถ้าจะไปทางนี้ไปอีกทางดีกว่า
เขาไล่ลำอะไรอยู่อะ
พี่เอกว่าเราเราไปอีกทางดีกว่า แอบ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 แสดงว่าเพื่อนเราอ่ะอาจจะยังไม่โดนจับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมามา
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยลุงดูนี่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 
ไปไหนไม่ได้เลย
โอ้ยไปไปไหนไม่ได้อะทำไงดีอะ
เหมือนเขาจ้องเรา
อุ้ยมาแล้วอะ
เขาจ้องเราอยู่ตลอดเวลา
เฮ้ย
พี่เอกตรงไปก่อนนะ โอ้ โหดร้ายมาก พี่ฝนไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างหลังนี่ไง
ตามมาตามมา เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ไปเร็วๆสิไปเร็วๆสิไปเร็วๆสิ
พี่เอกจะหายนี่ไงตามข้างเอ้ยโอ้มาจากไหนเนี่ย
นี่ไงนี่ไง ปิดประตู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 
โอ้โห
โอ้นี่ไงเจอแล้วอันนี้อะไร ตัวอะไรจดก่อน
เพื่อน เจอตัวอะไรมา
เดี๋ยวขอจดก่อน
มันสามตัวเองนะ
เออจำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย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 
ตัวอะไรเนี่ยสมัยเด็กๆเรียนแล้วไม่ยอมจำ โอ้ย
เอ้ยโอ้พี่เอกโดนอีกแล้ว
โอ้ยโอเคพี่ฝนปิดประตูเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็หาตู้เซฟ จะเจอไหมล่ะวันนี้
เอาเข้ามาเพื่อน นี่เดี๋ยวพี่เอกจะปิดประตูซะ ปิดประตูจะได้ไม่ต้องออกเข้าแล้วต้องปิดประตู
หาตู้เซฟพี่เอกหาตู้เซฟก่อน
ตู้เซฟอยู่ตรงไอเนี่ยไฟที่เป็นเป็นไฟทางที่มันเป็นกระบอกอ่ะ
เฮ้ยพี่ฝนเจอแล้ว พี่ฝนเจอแล้ว ปิดประตูก่อน ฝั่งตรงข้ามนะมันเปิดประตูไว้เดี๋ยวพี่ฝนขอ ขอใช้นี่ก่อน ขอเปิดตู้เซฟก่อนมันมีประตูเปิดไว้นะเดี๋ยวนะจดไว้จำไม่ได้นี่ตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้อีเอออูริวชีปาจิวสือ
ใช่เหรอ เฮ้ยพี่เอกเจอแล้วนี่ไง
โอเค
มันมีสามตัวใช่ไหม
เย่ โอเคกดแล้ว
พี่ฝนอยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เอกโดนอีกแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้
กดเลย กดแล้ว กดแล้วทำไมมันเปิดตู้เซฟนี่ไงเปิดได้
ทำไมนานจังอะ
เปิดได้แล้วเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนเปิดได้แล้วทีนี้ก็หาทางออก โอ้โหกุญแจไหนแล้วทีเนี้ย
โอ้โห อะไรแล้วมันมีครึ่งตัวทำไมมันมันเร็วแท้
เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนแล้วหาทางออกจากที่นี่ตรงไหนอะ
ตามพี่เอกมาแล้วช่วยด้วยวิ่งแล้วจ้าอยู่ไม่ได้แล้วพี่เอกต้องวิ่งแล้ว
แล้วประตูอยู่ไหนอะประตูทางออกอะ
พี่เอกก็ไม่รู้พี่เอกวิ่งก่อนแล้ว
เอาอยู่นี่เรามานี่เรา
โอ้ยเหนื่อย
ประตูทางออกไหนอะเฮ้ยโอ้พี่เอกไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมันมันมา
อยู่ดี อยู่ดีไอตัวเมื่อกี้ งั้นงั้นไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
ตัวอะไรอะ เพื่อนถามใหญ่แล้วเพื่อน
เฮ้ยพี่เอกเจอประตู
เจอประตูเหรอ
ประตูอันนี้ล็อกล็อกไขเร็วไขเร็ว
เปิดแล้วไขแล้วไขแล้วไขแล้ว
ไขเร็วไขเร็ว
ไขแล้วไขแล้วออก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 โอ้โอ้โอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไร
โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คุณยายพี่เอกเปล่า
ใช่ที่ไหนเล่า
คุณยายพี่เอกเปล่าอะ
ไม่ใช่
เฮ้ยเขาพูดอะไร
โอ้โห พี่เอกฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวนะพยายามแปลก่อนนะ โอ้เขาบอกว่า
โอ้
เป็นไงเขารู้สึกแบบประหลาดใจมากเลยนะ อะไรเตเก้เตเก้พี่เอกไม่รู้จัก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ป้าคนนี้อะไรของเขาเนี่ย
โอ้ยเขามายืนรออยู่ตรงนี้นานแล้วเหรอ
อ๋อ
โอ้ my god แล้วทำไงต่ออ่ะ นี่คุณยายพี่เอกหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
แล้ว นี่ไง บ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ย
อันนี้เราจะเข้าเมืองแล้วนะเนี่ย
ไปไหนเนี่ยตกลงทางไหนเนี่ย
เฮ้ย
ทางไหนเนี่ยพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ทางนี้เราออกมาจากตรงนู้น
อยู่นี่หรอ เดี๋ยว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 เฮ้ยแล้วนี่อะไรห้อยอยู่อ่ะ
ตกใจหมดเลยนี่
เป็นหุ่นเหรอ
เรียกว่าไม่ใช่หุ่นน่ะ
เป็นหุ่นพี่เอกพี่ฝนคิดว่าน่าจะเป็นหุ่นมากกว่า
ดูจากการแต่งตัวแล้วต้องเป็นลูกเสือแน่นอนสามัญรุ่นใหญ่ด้วย
เออไปกันเถอะเฮ้ยพี่เอกนั่นฝั่งฝั่งตรงข้ามอะไรอ่ะเดี๋ยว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 ก่อนไปเอ้ย
ใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่
ตรงนี้มันมีหัวกะโหลกอ่ะ เก็บได้เปล่าอ่ะ
ไม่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 ดีมั้งจะเก็บไปทำอะไรหัวกะโหลก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนบ้านชักเริ่มหลังใหญ่ขึ้นมาแล้วว่ะ
เอ้า เดี๋ยวพี่ฝน
ฮะ
ไม่มันไม่ใช่เป็นทางเข้าเมืองอ่ะ
แล้วมันเป็นทางเข้าอะไรอ่ะปราสาทเหรอ
มันเป็นปราสาทเก่า
เดี๋ยวนะพี่เอกเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่เขาว่าเจ้าเมืองของที่เนี่ย เป็นคนแบบ เฮ้ยต้องการกุญแจอีกแล้วอ่ะพี่ฝน
เปิดไม่ได้ด้วยต้องมีกุญแจ อะไรเนี่ย ตกลงว่าที่นี่
เป็นคนเป็นคนใจใจร้ายมากเลยอ่ะ
ใจร้ายเหรอ
ใช่แล้วเขาก็จับเกอิชาคนนึงอะมาขังไว้นี่แล้วก็ทรมานจนตาย
จริงดิ
จริงเลย
แล้วเรามาที่นี่ทำไมเนี่ยตกลงจดหมายนี่มันเป็นจดหมายอะไรอะพี่เอก
เป็นจดหมายจากคุณยายไง เพียงว่าเราคงต้องกลับไปเอากุญแจที่อยู่ในนั้นแน่เลยอ่ะ
กุญแจอะไร
นี่ไงต้องหา The Golden Key
Golden Key เหรอกุญแจสีทองเหรอหาเอาแถวนี้ดิพี่เอกเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
หาเอาแถวนี้ก่อนหรือว่า
เอ หรือว่าจะอยู่ตรง
เอออยู่ที่หุ่นเปล่า
หุ่นอะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูที่คุณลูกเสือตรงนี้ก่อนดิ
นั่นแหละอยู่ที่หุ่น
ไม่มีนะ ไม่ได้พกเอาไว้
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นพี่ฝนหาย
พี่เอก
อยู่ไหน
ลูกเสือ ลูกเสือจัดการพี่ฝนแล้ว
ลูกเสือเนี่ยนะ
เออ ลองลองเข้าไปดูดิ
โอ้ย
โอ้ my god โอ้ เดี๋ยวนี่ไงมันมีทางเข้าตรงนี้ไง เอาเข้าไม่ได้
แล้วตกลงคุณป้านี่คืออะไร ขอฟังอีกรอบสิงง โอ้ แล้วตะเกตะเกนี่มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ my god ให้หาจากที่ไหนอะ
อ๋อ นี่ไงคุณป้าคนนี้เขาบอกว่ามันมีวิญญาณของเด็กผู้หญิงที่เรียนอยู่นะ เขาเข้ามาข้างในหมู่บ้าน ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะ แสดงว่าคุณยายของพี่เอกคงออกไปจากหมู่บ้านนี้แล้วแหละ
ออกไปแล้วเหรอ
ใช่ ตอนนี้เหลือแต่วิญญาณเพียงเท่านั้น อ้าวแล้วคุณป้ามายืนทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
มายืนคอยบอกเราวะดิ
อ๋อ เขาบอกว่าเขาจะมานำทางเราให้
นำทางเราเหรอเราจะนำทางยังไงอะ
ก็บอกว่าให้ไปจากตรงนี้
แล้วไงต่ออะ
ใน ในบ้านของเขาข้างหลังเนี่ย มี Golden Key
เอ้า
ที่ใช้ unlock อยู่
แสดงว่าเราก็ต้องเข้าไปในบ้านเขาวะดิ
ใช่
นี่ไงทางเข้าไปนี่ไงเข้ามาแล้ว
หวังว่าคุณจะเจอนะ โอเค ในบ้านมี Golden Key เดี๋ยวพี่เอกหาก่อน Golden Key แล้วคุณป้า Golden Key มาเก็บไว้ในบ้าน คุณป้าเป็นใครกันเนี่ย เจอไหมพี่ฝนเจอไหม
กำลังหาอยู่ อยู่ตามซอกหลืบตามอะไรเปล่าอันนี้เป็นทางออก
แต่เขาบอกว่าอยู่หลังบ้าน
หลังบ้านเหรอ
หลังบ้านก็ต้องเป็นโซนๆนี้ใช่ไหม เข้าไม่ได้พี่ฝน
นี่ไงเจอแล้ว
ไหนหลังบ้าน ไม่ใช่หลังบ้านนี่ อันนี้เขาเรียกว่าหลังโทรทัศน์
กดไม่ได้อ่ะทำไมกดไม่ได้อ่ะพี่เอก
อืม จะต้องขยับโทรทัศน์ก่อนไหม
หยิบออกมาไม่ได้อ่ะหยิบออกมาได้เปล่าอ่ะ
ไม่รู้พี่เอกเพิ่งเข้า อ่ะพี่เอกเข้าไปยืนแล้ว
หยิบได้ไหม
พี่เอกแตะที่กุญแจแล้วครับ แล้วพี่เอกก็มีกุญแจอยู่ในมือแล้ว
เอามีกุญแจแล้วเหรออ๋อแสดงว่าแสดงว่าพี่ฝนคุยกับคุณป้าไม่จบอ่ะดิ
ใช่ ใช่ ตามพี่เอกมา
งั้นพี่เอกก็ไปเปิดเลยก็แล้วกัน
เฮ้ย
โอ้โหเดี๋ยวก่อนแกว่งไปแกว่งมา
เดี๋ยว มันห้อยตองแต่งตองแต่งตองแต่ง
ไม่น่าไว้ใจ
ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว
เร็ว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 
อีกนิดเดียวเราจะได้ออกแล้ว แล้วเพื่อนเราหายไปกันหมดเลยอ่ะ
ไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
ทุกคนโดนผีจับไปแล้วอ่ะ
เปิดประตูแล้ว
เรียบร้อย อ้าว เราก็มีคีย์แล้วไง พี่เอกมีคีย์แล้วจริงๆนี
นี่ไงประตูเปิดแล้วโอ้โหทำไมมันมืดขนาดนี้อะ
่ ทำไมมันมืดขนาดนั้นน่ะ
มันมืดมากเกินไปนะ
พี่ฝนมันมืดเกินไปอ่ะเข้าได้แล้วก็เข้าไม่ได้ด้วยอุ้ย
ใช่ เฮ้ยเข้าไปแล้วอะ
พี่เอกกระเด็นออกมาแล้ว โอ้นี่ไงข้างใน
โอ้โห โอ้โหนี่ในบ้านนี่ในพระราชวังนี่พี่เอก
อืม
แล้วเอาไงต่ออ่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องออกไปจากที่นี่แหละ
อย่าบอกนะว่า เราจะต้องไปเจอ อสูร
พี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอาไงดีอะเมื่อกี้พี่ฝนเห็นอักษรอะไรบางอย่าง มันน่ากลัวมากเลย แล้วเมื่อไหร่มันจะวนจบแล้วเนี่ย
ไม่รู้สิ
โอ้ my god โอ้ my god
แต่เราก็หนีพ้น <laughs> ผีเด็กนักเรียนญี่ปุ่นคนนั้นมาได้แล้วนะ
เออ
โหแต่น่าสงสารเพื่อนอีกสามคนน่ะ
โอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะทุกคนเอาเป็นว่านะวันนี้เราคงต้องพอเท่านี้ก่อนล่ะเพราะว่าเขาบอกว่า coming soon <laughs> โอเคเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการผจญภัยในวันนี้มาบ้านคุณยายพี่เอกก็ไม่เจอคุณยายด้วยนะ
คุณยายออกไปแล้วไง
โอ้
อืม
สงสัยเป็นจดหมายที่แบบพาเรามาให้แบบมาเจออะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวแน่ๆเลยอะ่ะแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูต่อนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้พี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะจ๊ะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
ไว้เจอกันใหม่ part สอง